สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีการเล่นเกม PlayerUnknown's Battlegrounds ในการเล่นแบบเบื้องต้นนะครับ และสอนวิธีการ เลือกลงจุดไหนให้รอดชีวิตได้นานมาก และมีโอกาสได้ที่หนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมเพิ่งออกมาใหม่ครับ มีโหมดให้เลือกถึง สาม โหมดนี่ครับ แล้วก็มีแบบทวีปอะไรให้เลือกเพิ่มมา เกมนี้เป็นเกมใน Steam นะครับ สามารถโหลดได้ ใน Steam เท่านั้นนะครับ หรือว่าผู้จัดจำหน่ายรายอื่นนะครับ นี่ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นในโหมดโซโล่ก่อนนะครับ ครับ เกมนี้เป็นเกมเพิ่งออกมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ อยู่ในราคาที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า บาทครับ สำหรับใครที่สนใจเล่นสามารถซื้อตามแบบ Steam หรืออะไรก็ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้เข้าสู่หน้าการโหลดเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสอนวิธีการ หาฟาร์มของหรือว่าเก็บของยังไงให้ได้แบบ รอดไปประมาณหนึ่งในสิบหรือว่าหนึ่งในห้านะครับ แล้วก็สอนการ กดปุ่มต่างๆ การใช้ Objective ในเกมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอนะครับ รอไป สำหรับใครครับที่อยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมจะใส่ชื่อ Steam เอ้ย ลิงก์ Steam ไว้ด้านล่างครับ ตรงแสดงความคิดเห็น สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะครับ เป็นกำลังใจครับ สำหรับอะไรที่แบบผิดพลาดไปผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ายังเพิ่งหัดทำนะครับ เพิ่งหัดทำ ครับ อันนี้รอนะครับ เข้าสู่หน้ารอ เกม อันนี้เป็นเกมใหม่ครับ คนก็เล่นเยอะมากครับ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นแบบ ตอนนี้มันพัฒนา ไปค่อนข้างที่จะเยอะครับ ระบบระบบอะไรรองรับอะไรครับ มาตรงนี้ก็ต้องรอนะครับ รอ เพราะว่า แบบไอ้นี่ไง รอคนให้มันเข้ามาเยอะๆนะครับ ห้องหนึ่งนี่จะเต็มประมาณร้อยคนนะครับ แล้วก็เกมจะเริ่มเมื่อมีคนถึงประมาณ แปดสิบ คนนะครับ แปดสิบ คนนะครับ ปกติผมจะมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ แต่วันนี้เพื่อนไม่รู้ไปไหนกันนะครับ ก็เลยมาเล่นคนเดียว เกมนี้ก็สนุกครับ สนุก เกมที่ใช้ได้เลยครับ โอเคครับ นี่เข้าสู่ นี่ครับ กดตัว V ครับ เพื่อปรับเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับ บุคคลที่หนึ่ง กดตัว V นะครับ กดตัว M เพื่อดูแผนที่นะครับ สำหรับจุดจุดไหนที่คนส่วนใหญ่เขาจะลงกันนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เนี่ยครับลงตามตึกจิ๊กซอว์นี้จะมีของดีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ของดีเยอะเลย แล้วก็อีกจุดครับจุดนี้ครับ แต่อันตราย จะโดนหมอกบีบได้ง่ายมาก แต่แนะนำครับตรงนี้ครับ จุดนี้ดีสุดครับ มันใกล้อยู่ตรงกลางวงพอดีเลยครับ พอวงไอ้นี่ออกมา ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ครั้งนี้มันไม่รู้บินไปไหน อ่า แล้วจุดนี้ก็จุดนี้ก็ดีนะครับ เนี่ยครับจุดนี้ก็ดี เดี๋ยวผมจะลงเลย โอเค พูดซะลืมลงเลย โอเคครับ โอเคครับ กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ เป็น W เพื่อพุ่งลงครับ เอ เอส ดี นี่คือการ S คือเบรกนะครับ แล้วก็ D D ขวา S ซ้ายนะครับ พุ่งลงครับ กดตัว F เพื่อกางร่มนะครับ กด Alternate ครับ เพื่อเป็นการมุมมองคนแบบมองรอบๆครับ กดตัว T เพื่อพูดคุยนะครับ กดตัว T ตอนนี้เกมที่ตอนแรกนะครับ อันนี้มันได้ทำการอัปเดตอ่าระบบตอนลงจอดครับ ให้ไวยิ่งขึ้นครับ โอ๊ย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 บักบัก แย่แล้วครับ ตอนนี้แมปมันไม่โหลด มันก็เลยบัก โอ้ย แย่เลย นี่ครับ อันนี้ อันนี้เป็นการบั๊กที่แบบ อ่า โอเค มันหายบั๊กละ บางครั้งนี่ ถ้าคนแบบนี่ไม่ ไม่ดีจริงนี่หรอก บางทีก็ถึงกับติดดินเลยครับ แล้วก็จะโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาแก้แน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้เกมมันยังเป็นแบบเบต้าอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมาก ครับ เล็งครับ กดตัว E กับ Q เพื่อสลับมุมมองนะครับ ครับ โอเค กดตัว โอเค อย่างแรกครับที่เราควรหาคือปืนครับ ปืนกลอะไร ไม่ก็ลูกซองก็ได้ครับ เอานี่ครับ โอเคครับ ได้ชุดละ สามารถเก็บพวกอุปกรณ์มาแต่งปืนได้ อ๋อ อันนี้โอ้ เก้ามมครับ อันนี้ผมเอา นี่ครับ เสริมปืนได้ครับ ตอนเข้าบ้านแต่ โอ้ เอเค ตอนเข้าบ้านแต่ละหลังครับ อย่ายืนหน้าประตูนะครับ เพราะว่า แบบมันจะเปิดไปปุ๊บมันยิงเราตายได้เลย สำหรับ อ่า เกมเนี้ย ถ้าใครกดแบบเปลี่ยนปืนโดยกดตัวเลขไม่ได้เนี่ย ให้เปลี่ยนภาษาครับ ลองเปลี่ยนภาษาดู เพราะว่าเกมแบบนี้มันเปลี่ยนภาษาครับ ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะไม่ได้ครับ ต้องกดเปลี่ยนภาษาก่อน นะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็ต้องหาของไปเรื่อยๆครับ ช่วงแรกอย่าเพิ่งบวกครับ รอดให้นานๆไปก่อน ค่อยไปบวกหลังเกมนะครับ โอเค กดตัว บี ครับ เพื่อเปลี่ยนโหมด มีออโต้กับยิงทีแบบ single single ยิงทีละนัดครับ นี่คือ scope ครับ ใส่ โอเคครับ คลิกครั้งเดียวนะครับ เพื่อเป็นการเล็ง ถ้าคลิกค้างมันจะไม่ได้นะครับ คลิกค้างจะเป็นการแบบเนี่ยครับ แบบนิ่งๆครับ ไงพูดไม่ถูก เยี่ยม เนี่ยอ่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าถ้าพวกที่แบบบวกกันปึกๆๆเนี่ย ตายชัวร์ครับ ลงไปก็ตาย ไม่รอดหรอก เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย เราจะไม่ค่อยมีของเลยเลย พยายามฟาร์มของ นะครับ ฟาร์มของไปเรื่อยๆก่อน ต้องคอยดูนะครับ คอยดูตลอด เพราะบางทีนี่แบบมันขึ้นมานี่มันไม่แบบ อ่า ที่สำคัญครับ สำหรับใครที่ใส่หูฟังนี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก มันจะได้ยินเสียงเท้าครับ เสียงเท้านี่แบบปึบปึบปึบเลยครับ เปลี่ยนมุมมองด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็เสื้อผ้านี่ก็จำเป็นนะครับ ถือแบบ มันจะใช้ในการแบบ อ่า มันจะบวกแบบเกราะป้องกันให้เรานิดๆหน่อยๆนะครับ ถึงว่ามันจะบวกนิดๆหน่อยๆ แต่มันก็สำคัญนะครับ ควรหาเสื้อผ้าใส่ไว้นะครับ อย่าล่อนจ้อนนะครับ ถ้าล่อนจ้อนนี่แบบรับรองครับ โดนยิงแป๊บเดียวก็ตายครับ สำหรับใครที่คิดจะซื้อเกมนี้ครับ ก็ คิดว่าคุ้มครับ ถ้าซื้อครับ ผมว่าคุ้มเลยล่ะ เกมนี้เป็นเกมที่แบบ สนุกครับ เล่นแบบไม่เบื่อ ไม่เบื่อ เล่นไม่เบื่อ สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะ เยี่ยม เจอลูกซองแล้ว โอเค โอเค โอเคครับ เช็คก่อนครับ กี้ได้ยินเสียงปืนครับ กด เดี๋ยว ทำอะไรนะครับ ต้องรอบคอบนะครับ เข้าไปทีละบ้านทีละหลังครับ ต้องรีบ ครับ โอเคครับ ใส่นี่ ใส่บรรท้ายปืนก่อน ครับ เช็ค โอ้ย วงอยู่ไกลมากเลยครับ โอเคครับ เราต้องรีบไปละ ไม่ ผมมองดูว่าน่าจะไม่ทันนะ จะทันไหม โอเคครับ กดตัว X ครับ เนี่ย เออ รถครับ รถ กดตัว X เพื่อเป็นการเก็บปืนนะครับ แล้วก็กดตัว X อีกครั้งก็จะหยิบปืนเดิมที่เราถือเมื่อตะกี้ขึ้นมาครับ โอเคครับ ระวังครับ ครับ ตอนวิ่งครับ แนะนำกดตัว X ไว้นะ มันจะได้วิ่งไวๆ มองรอบทิศกด Alternate นะครับ มองรอบๆไว้ด้วย การมีคนมาหลอยหลังครับ มองหารถตะกี้ก่อน ไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคช่างมันครับ ไปก่อน โอ้จะทันไหมเนี่ย มองดูไม่น่าทันนะครับ จะโดนรถชนตายไหมเนี่ย ซึ่งเรามาลงที่จุดแบบจุดไกลเกินนะครับ มันเลย ตะกี้นี้ผมมัวแต่พูดไง ไม่ได้ดู ก็เลยไม่ได้ลงจุดจุดนั้น ถ้าลงจุดที่ผมบอกตอนแรกนี่รับรองครับ มันจะอยู่ตรงนี้พอดีครับ ใกล้มาก บางทีนี่วงมันจะเกิดประมาณตรงนี้แล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่มาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ วิธีหาของ วิธีเก็บของ วิธีกดปุ่มอะไรอันนี้ สำหรับใครครับที่ชอบวิดีโอนี้อยากให้ผมทำอะไรต่อครับ ก็ฝากกดไลค์กดกำลังใจหรือคอมเมนต์ได้ครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมคลิปแรกอยู่แล้ว นะครับ การตัดต่อหรืออะไรแบบนี้ก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมยังแบบ เพิ่งทำ YouTube ครั้งแรกนะครับสำหรับใครครับที่มีความรู้เกี่ยวกับพวกการตัดต่อการอะไรแบบนี้ก็บอกผมได้นะครับ จะได้นำไปปรับปรุงนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละ ผมมาสอนวิธีการกดปุ่มอะไรแบบนี้เฉยๆนะครับสำหรับคลิปหน้าผมอาจจะมาแบบ เล่นโชว์นะครับ เอาที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ผมก็จะเข้ามาเกียร์นะครับ เพราะว่าเกมแนวนี้มันแบบ เอาฮาดีกว่านะครับ อย่าไปซีเรียสกับเกมครับ ว่า ถ้าเราเครียดกับเกมนะครับ อ่าผล ผมเป็นคนคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างที่จะชอบชอบเล่นเกมหรือติดเกมครับ เอ่อเคยติดเกมถึงขั้นแบบอ่าทำให้แบบยังไงอะ ผลการเรียนอะไรแบบนี้ครับ ผู้ปกครองแบบนะ เพื่อนๆสำหรับใครที่เคยโดนนะครับ มันก็แบบ ตอนเล่นเกมเนี้ยเขาก็ว่าเราอะไรแบบเนี้ยอ่า แบบว่าเพราะว่าผลการเรียนมันตกต่ำใช่ไหมเออนั่นแหละ วันนั้นแหละครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้แชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้ นะครับ ขอบคุณมากครับ